จะมีอะไรดีไปกว่าการได้ใช้วันหยุดไปด้วยกันกับทุกคนในครอบครัว ที่สวนลุงหมง สวนออร์แกนิกที่ใส่ใจดูแลทุกตารางนิ้ว ให้ลูกค้าที่รักทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศและธรรมชาติที่สวยงาม หลากหลายด้วยกิจกรรมที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ อาหารแสนอร่อยทั้งไทยและต่างชาติ รวมถึงเครื่องดื่มที่มีให้เลือกมากมาย วันหยุดนี้มาร่วมสร้างความทรงจำและช่วงเวลาดีๆ ให้วันหยุดของคุณพิเศษกว่าที่เคย พบกันที่สวนลุงหมงนะคะ